วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องวัดแรงบิดฝาขวดแบบเข็มจาก Secure Pak นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา เครื่องมือที่จะช่วยให้คุณควบคุมคุณภาพฝาขวดได้อย่างง่ายดาย แม่นยำ และที่สำคัญไม่ต้องใช้ไฟฟ้า และสามารถทำการทดสอบแรงบิดบรรจุภัณฑ์แบบไหนได้บ้าง เราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เทค ควอลิตี้ ศูนย์รวมเครื่องมือทดสอบคุณภาพสินค้า ที่เชื่อถือได้ทั้งในไทยและต่างประเทศ ซึ่งในวันนี้เราจะมาแนะนำเครื่อง Spring Cap Torque Tester เครื่องทดสอบแรงบิดฝาขวดแบบเข็มจากแบรนด์ Secure Pak โดยจุดเด่นของเครื่องเลยก็คือ ใช้งานง่าย รวดเร็ว ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า สามารถอ่านค่าแรงบิดได้ในทันที จากหน้าปัดแบบเข็มโดยมีหน่วยเป็นนิวตันเมตร หรือปอนด์นิ้ว แล้วแต่รุ่นที่เลือกใช้ โครงสร้างแข็งแรง ฐานยึดสามารถปรับขนาดได้ รองรับขวดได้หลากหลายรูปทรง ในส่วนของวิธีการใช้งานเบื้องต้นก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงปรับเสาแคปล็อกให้เหมาะสมกับขวดที่จะทดสอบ แล้วหมุน knob หนีบขวดให้แน่น หมุนปรับ peak point ให้ค่าเป็นศูนย์ก่อนการทดสอบ ใช้มือบิดที่ฝาขวด ซึ่งเครื่องรุ่นนี้สามารถทดสอบได้ทั้งแบบเปิดและแบบปิดฝาค่ะ อ่านค่าแรงบิดที่หน้าปัดเมื่อเข็มหยุดนิ่งและจดบันทึกเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ Spring Cap Torque Tester ใช้งานง่าย ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า อ่านค่าแรงบิดได้ในทันทีแบบเรียลไทม์ เหมาะกับทั้งโรงงานผลิตและห้อง คิว ซี ที่ต้องการเครื่องมือทนทานและพกพาสะดวก เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานสายควบคุมคุณภาพ Quality Control การทดสอบระหว่างกระบวนการการผลิต In-process inspection ในโรงงานผลิตเครื่องดื่มที่ต้องมีการควบคุมแรงบิดขวดให้อยู่ในค่าที่เหมาะสม หรือในโรงงานผลิตยาและเวชสำอาง เพราะแรงบิดของผลิตภัณฑ์มีผลโดยตรงต่อการป้องกันการปนเปื้อน และการคงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ หากใครกำลังมองหาเครื่องวัดแรงบิดฝาขวดแบบใช้งานง่าย ราคาคุ้มค่า อย่าลืมโทรหาเราได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สอง แปด หก แปด เจ็ด แปด หรือรายละเอียดที่ขึ้นบนหน้าจอของท่านได้เลยค่ะ